เฮ้ยรถจะพังยัดแม่
ดับพี่ดับดับ
เฮ้ย
ผมล้อลงรถอยู่ เขาดับแล้วเขาต้องลง
แตกล้อเนี่ย
ลงรถด้วยครับ
เอาเอาล้อให้แตกก่อน
สวยล็อกเลยเติ้ลล็อกเลย
เลยล็อกเลย
ยิงยิงซ้ำยิงซ้ำคนหนึ่ง
รอดไปมึงไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยกูกำหมัดเลยว่ะ โดนกี่นาทีวะคนดูสี่สิบปะ คือเมื่อกี้มันน่าจะเหลือประมาณไม่ถึงสามนาทีอ่ะ ต้องไปตรงไหนอ่ะอาเต
ฮะเนี่ยขึ้นข้างบนเนี้ยขึ้นข้างบนเนี้ยขึ้นไอเนี่ยข้างบนเนี้ยแต่เหยียบปูนด้านนอกนะปูนขอบนอกแล้วก็ค่อยๆหย่อนลงมาหย่อนให้เหยียบกรงรั้วเหล็กเนี่ย
กูต้องไปตรงไหน โอเค โอเคโอเค
กรงรั้วเหล็กเนี่ย มองผมคนที่หนึ่งด้วยนะ
ถูกป่ะถูกป่ะอย่างงี้ถูกป่ะ
โทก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 ค่อยๆหย่อนนะให้ให้เหยียบแบบเออ หย่อนจริงๆด้วย
โอเค
มา มาเกือบตาย
thank you งานไวว่ะ
นี่ไม่ได้ว่าหย่อนนะ
งานไวว่ะไม่ไม่ไม่ใส่กออยู่
ไล่กับมัน เล่นกับมันอยู่แถวนี้พอดีไง
เฮ้ยเอ้ยแม่งเหลือไม่ถึงสามนาทีเมื่อกี้เสียดายชิบหาย
คิดว่าลื้อโดนกระทืบแล้ว แล้วโดนได้ไงอ่ะ
โอ้โหมาทั้งสอนอตำรวจอะ แล้วอัวต้องไปเอาชุดคืนที่ไหนอะ
อ้าวไอ้เชี่ยเจ็ดโดนแบน พวกเรา
อ๋อเจ็ดเป็ด เจตตี้จันทร์อังคาร อาเต ฮัลโหล
ขาดแล้วพี่เอาอะไรเปล่า
อาตี
ไอ้ดำเดี๋ยวกูโทรเรียกตีให้
อาตีพากูตุยไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่อาติไปโอนแล้วให้มาใหม่อีกรอบ
เอาละ
อาตี กูอยู่นี่
ค่อยๆหย่อนมาเหยียบบนเหล็กให้ได้อ่ะหย่อนค่อยๆหย่อนเหยียบบนเหล็กให้ได้อ่ะมันจะไม่จะไม่เจ็บ อ่าโอเคโอเค เหล็กจริงๆด้วย แม่
ได้โยได้โย
เหยียบบนเหล็กจริงๆด้วย
แล้วเมื่อกี้คืออะไรปล่อยวัวตาย
แต่กี้มีพวกมันมา ภาพมันคนละภาพภาพไม่เห็นกันภาพไม่ตรงอีกแล้ว เนี่ยปล่อยโอ้โอ้ไปช่วยน้องกูก็ช่วยออกได้หมดเนี่ยมันเป็นแบบบางคนอ่ะบางคนแบบ ภาพเราแบบอยู่อเมริกากับ
อันนี้หรือหรือฟังวอตำรวจเหรอ
บางนา ฟังฟังแต่ตอนนี้เปลี่ยนบอลละ
อาติแม่ภาพเดิมนะ
ไม่ภาพเดิมแน่นอนจริงๆถ้าภาพเดิมให้เรียกโอ้อย่าเรียกโอ้ว่าตีเรียกโอ้หมา
โอเค โอเค
หมาตี
โอเค
โอเคนะ
โอเค เด็ดนี่ตรงไหนเนี่ยร้านธรรมดาใช่ไหม
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
แล้วเพื่อนเราอยู่ไหนบ้าง
วิ่งเข้าวงนะแล้วก็ออกมา
โอเค
สวัสดีค
ครับพี่อาร์ตคิดถึงเหมือนกันนะครับ เป็นไงบ้างครับผมเปิดเมือง เอาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยขับลงข้างล่างไม่เดียวขึ้นเขาอีกแล้วไอ้สัตว์
ครับเนี่ย ฮะ
อ้าวแล้วเพื่อนกูมา
หลอดเฮียอะไรไรฟัด
แล้วเพื่อนกูมา แล้วเพื่อนกูมา ภาพที่แต่ละคนอยากเปิดเมืองเดี๋ยวกูมาส่งเพื่อนกู
ไปไหนล่ะ
<laughs> เดี๋ยวไว้คุยกันครับผมพี่อาร์ต แล้วเพื่อนกูมาแล้วเพื่อนกูมา แล้วเพื่อนกูมาแล้วสุชาติไอ้สัตว์เพื่อนกูมา
ไก่ไปดิเฮียปิ้งไก่ไปดิสัตว์ปิ้งไก่ไปดิเฮีย ลงมาดิสัตว์ลงมาดิเฮีย
มานี่มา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 
นี่ใช่
มานี่มา มานี่มามานี่มาตอนเล่น พอพอ
ไม่พังเลยนี่
คิวมึงแล้วเพื่อนคิวมึงแล้วเพื่อนไม่ต้องเล่นเองอะไรอะไร
เรียบร้อย โอ้ ย เอ้ย
มีแต่หมัดแต่เสือกเลอมีแต่
เปล่า
มึงตอบอะไรเฮียอะไรกระจอกไอ้กระจอก
หมัดแต่เสือกเลอ หนึ่งถ่ายรูปถ่ายรูปมาก่อน
โทษทีโทษทีโทษที
คุณตำรวจ คุณตำรวจคุณตำรวจจับเอาไปเลยเอาไปเลยครับเอาไปเลยคนนึง
มันอุ้มศพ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 
มันอุ้มมันอุ้มผมมันอุ้มผมมันอุ้มศพอุ้มศพไอ้เสื้อเขียวอ่ะ
ตรงตรงปั๊มมีคนนะตรงปั๊มมีคนนะคุณตำรวจคุณอุ้มศพอ่ะ
ไอ้ตรงปั๊มด้วยครับพวกผมพวกผมเอาเอา
ตรงปั๊มมีศพคุณนะครับตรงปั๊มมีศพคุณนะ
เอาไปสอนอเลยครับไอ้เนี่ยอุ้มอุ้มอุ้มศพครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมชุบเพื่อนเองเดี๋ยวผมชุบเพื่อนเอง
โอเคครับโอเคครับ บอกบอกเลขด้วยนะบอกเลขด้วย
เดี๋ยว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 ตื้นไม้ครับบอกไอ้บอกครับ
ต้องต้องต้องรับคนที่ธนาคารก่อนนะชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ
ใครอ่ะ
เก้าสองเจ็ดครับ
ดำโอ้ยเฮียดำไอ้สัตว์
และเพื่อนกูมาไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอกัน
เร็ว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 ค่อยคุยค่อยคุย
ไอ้ต้นไม้นะเข้ามานี่มากูมาต้องรับธนาคารด้วยตรงนี้ตามมา ดำดำเบอร์เบอร์อะไรดำ
เบอร์อะไรบอกเลยบอกหน่อยครับ
เก้าสองเจ็ดครับเก้าสองเจ็ด
เฮียมึงฆ่าหมากูไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูยอมเป็นหมามึงก็ได้ไอ้เหี้ยต้องมาช่วยกูอะ แม่งไอ้สัตว์พูดละขึ้น ระเบิดเติมได้วะ ระเบิดเติมได้ดิ โอ้โห อาเต หรือทำอะไรของเรือ